ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาลุยหมาป่าเดียวดายกันนั่นเองนะครับมาจาก มากับเก่งนะครับเก่งตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะครับผมก็
สองเซน
เหลือสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่รู้ว่า จะพลิกหรือเปล่านะครับสำหรับโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับคือว่าเขาจะ
ไม่ไร
อาทนอยู่เย็น
ปูลงคลิปต้องไหว
ใช่ครับปูลงคลิปต้องไหวเว้ย แบตเหลือตั้งเยอะใช่ไหมทั้งสองเปอร์เซ็นต์นะ
อืมไม่สองเปอร์เซ็นต์
เออเล่นได้ทั้งวันอะ
ถ้าเป็นโทรศัพท์เครื่องนั้นสองเปอร์เซ็นต์ว่าผ่าน
ใช่ใช่
แต่อันนี้น่าจะไม่ไหว
<laughs> ไปลุยเลยเว้ยสองเปอร์เซ็นต์ต้องทำได้ บุก
ติด
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เร็วเลยหนึ่งแล้วอุ้ยจะตายจะตายเลยครับ
หนึ่งกระโดดลงไป อยู่นี่
หนึ่งแล้ว
แตกหนึ่งสวย
ลาดหมดเลย
เฮ้ยลาดโอ้โหนายเนี่ยนะจริงๆเลย
ไม่ได้ลาดหรอก
โอเคตอนนี้เราต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับผมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวนะครับเพราะว่าแบบแบบแบบ
เออเมื่อกี้เนี่ย
ไปตรงนั้น
ผมหมดนะครับผม
เร็วเอ้ยเหลือหนึ่งแล้ว
ไม่
ว่ากูต้องเล่นกูต้องเล่นคนเดียวแน่นอน
นายเล่นคนเดียวเว้ย ทำมันอีกแล้วร้อน
อีกหนึ่งอีกหนึ่งติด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 มาเลย
<laughs> ไม่คุณนารัตอะคุณนารัต
ใช่ผมล้าน
ตอนนี้เหลือสองแล้วนะฮะไอ้เหลือสามตานะครับมาดูกันนะครับว่าจะทันหรือเปล่านะครับ
เร็ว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 สามตา
ปืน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 นี้ปืน
ยิงปืนทำไมคุณ
โอเคมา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 ถ้านายเหลือคนเดียวเราอาจจะพลิกมาชนะหรือเปล่านะ
เขาอาจจะพลิกมาชนะถ้าถ้ามีนายเหลือคนเดียว
ใช่ใช่ เขาอาจจะพลิกมาชนะเลยนะครับหรือไม่ผมก็ตุยเย่แล้วไปเร็ว
ชาร์จไม่ได้นะใช้ชาร์จอยู่
มาเร็ว คน สวย
เออ
แตกไปสองตอนตอนนี้สามศูนย์แล้วนะครับผม
ไม่ทราบ เร็ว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 
พบศัตรูแล้ว
เร็ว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 แบตจะหมดแบตจะหมด
ว่าแบตหมด
<laughs> อาจจะทันก็ได้
ว่าไม่ทัน
อย่างน้อยได้สี่ศูนย์ก็ยังดีเพื่อมีโอกาสหนึ่งที่จะชนะนะ
อืม
ไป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 บุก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 
ติด เอออันนั้นนี่นะ
มาพบศัตรูแล้ว เออสี่ศูนย์แล้วครับตอนนี้ตอนนี้แบตเหลือหนึ่งนะครับ
เหลือหนึ่งอยู่แล้วไง
เหลือหนึ่งตลอดเลยนะครับ
รอตาสุดท้าย
ตาสุดท้ายนะครับถ้าแบตหมดตอนนี้จบสิ้นนะครับผมแต่เราอาจจะ
จบสิ้น
คลิปจบสิ้นเลยนะครับผมแต่ถ้า
เฮ้ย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 ปะปะ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด มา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 ดูกัน ตาสุดท้ายนะครับผม
เฮ้ยปริศมันเริ่มเป็นแบบนี้เลยวะ
เออโอ้ได้อยู่ได้อยู่
มันเป็นเรียงเรียงเลยอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วแบตจะหมดก่อนหรือเปล่านะครับบุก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  บุกเร็วบุกเร็ว ไปแตกเลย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 แตก
เย้เย้
แข่งกับ แบตยังไม่หมดเลยนะคนดูแบตยังไม่หมดเลยนะ
นี่ เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้ายถ้าเล่นต่อคือหมด
ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่นต่อคือหมดแน่นอนนะครับเพราะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสามนาทีนะครับผม
ไปแล้วออกแล้ว
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
แป๊บเดียวเอง
พวกเราเก่งเกินไปจริงขนาดแบตจะหมดเนี่ยพวกเรายังชนะเออ แบตหมดแล้ว โอเคยังไม่หมดโอเค
รู้ป่ะ
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะครับเพื่อไป สี่พัน subscribe บ๊ายบายยาฮู